เอาละครับผมสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับการแนะนำการหาลิงใน Game นี้ดีกว่าครับผมก็คือ Game The Survivalists กันนั่นเองนะฮะ ก็ทุกคนอยากทราบกันใช่ไหมว่าลิงเนี่ยมันหากันยังไงกันนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับผมก็จะแนะนำกันวันนี้นั่นเองนะฮะไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมลิงทั้งหมดใน Game นี้ผมนับได้มันก็จะมีราวๆประมาณยี่สิบตัวนะเท่าที่ผมนับมานะก็คือเกาะหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีประมาณหนึ่งเกาะจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมเดี๋ยวผมขอแยกเป็นออกแต่ละเกาะเลยนะครับผมว่าแต่ละเกาะเนี่ยจะมีลิงประมาณเท่าไหร่ที่กี่ตัวนะครับผมเพราะว่าแต่ละเกาะเนี่ยมันจะมีลิงในสถานที่ที่ต่างกันนะครับผมที่เราสามารถหาได้นั่นเองนะครับ เกาะแรกนะครับลิงจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะฮะแล้วก็ หนึ่งตัวเนี่ยจะอยู่บนเกาะนะครับผมทุกคนสามารถเดินหาได้เลยอยู่บนเกาะนะครับผมมันจะโดน แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะอยู่ใน dungeon นะครับผม dungeon ก็จะเป็นรูปไอคอนแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใน map ให้ดูนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะทุกคนก็เดินหานะครับมันก็จะมีไอแสงออร่าออกมาอย่างนี้นะครับนี่นะครับผม dungeon ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะครับก็จะเข้าไปได้เลยนะฮะทุกคนก็เข้าไปแล้วก็เคลียร์ dungeon มันก็จะมีลิงอยู่นะครับก็ประมาณนั้นนะฮะ สำหรับเกาะแรกก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราเอาเป็นว่าอีกสี่เกาะที่เหลือมันจะใช้ pattern เดียวกันเลยนะครับผมก็คือ มันจะอยู่ใน dungeon คือสองตัวนะครับแล้วก็อยู่บนเกาะหนึ่งตัวนะครับแล้วก็อยู่ใน dungeon ใหญ่หนึ่งตัวนะครับผมก็คือหลังจากเกาะสองขึ้นไปเราจะมี dungeon ใหญ่ทุกเกาะเลยนะครับผมทุกคนสามารถหาได้จากที่นั่นนะครับเดี๋ยวเรื่องเข้า dungeon ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ dungeon ใหญ่นะครับที่เราต้องไปหาลิงนั่นเองเราต้องมาหาคนนักผจญภัยตรงนี้นะครับจะมีหน้าตาอย่างนี้นะฮะเขาจะมีลักษณะตรงแผนที่เนี่ยจะเป็นรูปบอลลูนนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ไปดูนะโอเคแล้วก็ก็มาคุยกับเขานะครับนี่มันจะเป็นกุญแจหน้าตาอย่างนี้นะครับผมเราก็แค่เอาเงินเนี่ยมาซื้อครับมันก็จะได้ มันก็จะได้สัญลักษณ์ขึ้นตรงนี้นะครับมันจะเป็นสัญลักษณ์ขึ้นบนแผนที่อย่างนี้นะฮะ ก็คือเราซื้อกุญแจไม่ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเดินหาแต่มันไม่ขึ้นนะครับต้องซื้อกุญแจเท่านั้นนะ เราถึงจะเข้าไปในโบราณสถานได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับการแนะนำการหาลิงใน Game The Survivalists ก็ขอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เพราะว่าใน Game นี้ลิงก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมเท่าที่ผมบอกไว้นั่นเองนะครับข้างต้นเนาะนะฮะก็น่าจะมีแค่นั้นนะครับโอเคเราไว้เจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับผมจะมาในรูปแบบไหนก็ติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสำหรับมือใหม่นะครับที่เรามาแนะนำวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เริ่มเล่น Game นี้นะครับ บ๊ายบายครับ